สบายดีสบายดีอีกรอบเด้อพี่น้องเด้อ ยายอ้วนก็หลังจากได้เงินแหละ เพิ่นก็ขึ้นไปซื้อผักพี่น้องลุงบ่าวแพงก็ขุด เตรียมที่จะปลูกใหม่ยายอ้วนกำลังขึ้นไปซื้อ เมล็ดพันธุ์หรือว่าผักนั่นแหละพี่น้อง ในผัก สิมาปลูกเป็นผักบัวผักหอมป้อม ขุดง่ายอยู่ลุง มันมีแต่ฝุ่นทั้งหลุม
ล่างฝุ่น
ลุงบ่าวแพงขุด เตรียมปลูกพี่น้องเอ้ย
โอ้ยฝุ่น
ปลูกบ่เฮิงดอกผักกะแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็ใหญ่ใหญ่ไวพี่น้อง
ดินมันแข็งครับ ที่ตรงนี้ ขาดเจ็บเลย ปวด เสมอ แล้วเป็นห้องลงน้ำก็ ยกไปเลย
ขุดง่าย บ่คืออยู่นาปีนั้นบ่าวแพงขุดโป้ย ควันกุ้ม กุ้มปีปลูกแรกแรกพู้นพี่น้อง ปีบ่าวแพงมาแต่กรุงเทพแล้วปลูกผักแต่แรกแรก
เออมันก็ดินบ่ถึงน้ำก็ คนกุ้มเลย
ต้นกะเพรา ลุงแพงขุด เตรียมปลูกใหม่
เรื่องหลายวะ
มันบ่งได้สุ่มไปอยู่นะฮะ
เนี่ยเดือนก็สูง
อันนี้ผักสลัดพี่น้อง อันนี้ก็เก็บไปปลาเมา เดี๋ยวตอนนั้น ลุงบ่าวแพงสิขุดอีก ลุงบ่าวแพงขุดพี่น้อง ผักสลัดนี่ งามเกิน พี่น้องเอ้ย
แห้งเลยมัน
ใช่ลุง
งามใช่ปะ คือกี่กี่นี่เนาะ
จุจีอิหยังอันนี้ <laughs> คือกลมแนวนี้นี่
กลมมุนลูกงาม
พี่น้อง
คือแมงกินูน
อยู่ในดิน
เออมันอยู่ในดิน
ฉันในดินมีกุจีมีไส้เดือนแล้วแม่นดินงามแหละ
ที่จะเดือนที่ต้นเนี่ยตายมัน
ดินไส้เดือนหลายๆนี่พี่น้องเอ้ยดินงาม แป๊บเดียวปลูกหยังกับแป๊บเดียวพวกนี้พี่น้องงามงาม โอ้ ให้พี่น้องเบิ่ง
หาได้ก็สบายสุด
บงแป๊บเดียวหนึ่งใหญ่เลย
ได้พวกมันร้าย
ผักสลัดนี่ ใหญ่ไวขนาด อันนี้ผัก มัน
นี่ไงห่อพันมัน เรื่องก้อนนะ
ลุงบ่าวแพงขุด
ตายไป
อืม ยายอ้วนก็ขึ้นไปซื้อผักพี่น้องซื้อมาปลูก บ่าวแพงก็นำเงินตัวเอื้อยเพิ่นสนับสนุนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย มาต่อยอด สร้างอาชีพให้เจ้าของ ขอขอบมกขอบใจผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนซื้อซอย ครอบครัวบ่าวแพงให้ครอบครัวบ่าวแพงมีรายได้มีกำลังใจเฮ็ด เฮ็ดสวนปลูกผักปลูกหญ้าอีกพี่น้อง เอาไปเฮ็ดบุญก็ได้บุญได้กุศล ผู้ทานก็อิ่มบุญอิ่มใจ แพงก็เงินส่วนที่ได้มาก็ ใช้จ่ายในครอบครัวแล้วก็เอามาปลูกผัก ต่อพี่น้องเอ้ย
หลายเติบอยู่
สลัดพี่น้อง อันนี้คือบ่ได้บ่ได้แบ่งออกบงนะพี่น้อง
แล้วจะเดือนตายเยอะเลย
งาม ลุงบ่าวแพงกำลังกดเนาะ นี่คือบงใหม่ บงแป๊บเดียวแป๊บเดียวใหญ่เลยพี่น้องตัวใหญ่ตัวบ่ใหญ่
มานั่งกินรถเดี๋ยวก็เศร้า
สบายดีอีกรอบเด้อพี่น้อง
ท่านลงเล่นกับนะ
กินข้าวนำกันพี่น้องบัดนี้ ป้าเมาสาวจอยแล้วก็บ่าวแพงสาวจอยตำมะหุ่งพี่น้อง
สำบายดี
สบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อ กินข้าว
โอ้ยเสียงน้องบอดหัง
บอสก็หายอยู่พี่น้องเอ้ย พากันกินข้าว
ให้สะอื้นสะอื้นคนบ่คนคือซ้ำ
สบายดีพี่น้องมันนะครับ กินข้าวตำ ตำบักหุ่งพี่น้อง
หนาวบ่
จัดหน้าหนาว
หนาวเนาะ หนาวแฮง
มาครับครับยังบ่ทันมาซ้ำ
กัปตันจะไปทางใด
บ่มาแปลว่าบ่อยาก
บ่มาไปว่าบ่อยากพี่น้องป้าเมาว่ะ
อืม
มากินข้าวนำกันเบิดสุผู้สุคน
หนูสิ้นพลังซึกซ้ำ แค่กระเดง
จอยหนึ่งลูกศิษย์บ่สุก
ข้าวแห้ง สามลบมื้อนี้
ได้รถไปพื้นเพลินเที่ยวอยู่ตามลบ
มันได้รถใหม่วะ
อืมได้หมอแบต
อ๋อ คุณพ่อ
อืมกล้องบ่แพงคือมาแจ่มแท้ โอ้ยไหนแพงเด้ นี่จึงไปถ่ายให้ลูกเห็น
โอ้ยมาจอดก็มาจอดเชิญกันอย่างนี้
กินข้าวกินข้าว
มันหนาวเลยอัดไปเบิดบ่
กินข้าวเด้อ
อาแซ่บๆมาขายสิรถป่าได้เจ๊
ฮะ
ขายสิรถป่า เจ๊แล้วอยู่ดีกว่า
หืม
เจ๊แล้วอยู่เจ๊
เจ๊ไปเที่ยว
บ่อยู่
เออเนี่ยอุ้ยเพิ่นเอาของไป นี่สิรถป่า
เอาอยู่บ่บอย
เพิ่นเอานะคะประจำนะจ๊ะเด้เด้หัวหน้าเพิ่นนี่นะ
เอาอยู่บ่สิแหง
สิรถป่าพี่เพิ่นถามอยู่มื้อนั้นนะ
กินหลอดปลา
เออ
อ้าวว้าว
เจ๊ใหญ่เพิ่นน่ะแล้วเพิ่นถามอยู่
เจ้าพัน
คือเก้าร้อยบาทคือเก่านะเขามาเมื่อเราเอาประเดี๋ยวมาแล้ววะ
ใช้ร้อยบาท
นี่
จุ่มละร้อยบาท
นี่เออ
อืม
แล้วเอาไปนี่ที่เราป้าวะ
ข้าใคร
ปลาพี่
มันจะกินก็ซื้อเอา
นี่
จุ่มหนึง
นี่ เราถามเฮาเจ๊มื้อนั้นนั้นถ้าว่าเรามือสิไปอันบ้านอันยังเราได้หนินะ เอาประเดี๋ยวมาแล้วว่า
นี่ได้ซื้อไว้กินกับน้องบอส
คือบอกป่ามาเน่ล่ะวะที่เราป่าแล้ววะ
ให้ ร้านกันคน
เราเคยกินน้ำเฮาเด้ที่เราป่า เอาไปกินแน่
สองพวง สองพวงโอ้
เออ ต้องจำก่อนก็เอาก็เฮิงจังมาทะเลิง
ใช้ถามเมาส์สองพวงเลย
อุ้ยเพิ่นเอาลายได้แต่การเพิ่นก็เอาสี่หาพวงเพิ่นเด้อ ปลาพี่อ่ะนะนะ
ปลาพี่อะ
คือบอกเขาสามจ้ะ
ปลาหากินยาก
คือบอกเขาสาม
พอแล้วพอแล้ว
เขาบอก เออ แล้วก็สิเลาะขึ้นมาถ้าขึ้น ยันเขากล้องนะเพิ่น เอาของว่าบกบกใช่ไหม
<laughs>
ยัน
มากินตำมะฮุ่ง
อาฉันแซ่บมันแซ่บไปเลาะขึ้นมาไป มันลงเลยเนาะ
เอาบุญสมโพธิแต่บัดนั้นที่สวรรค์
ฮะ
เอาบุญสมโพธิ
อืม
เฮ้ย สื่อน่ะมึงดูเบิ่งแต่งงาน เสื่นใส่ผู้บ่าวรถรถอันบุกเบิก ผู้บ่าวผัวเขาลูกสามนั่น
อืม
ลมพัดมี
ผัวเขาก็เอาใจเด้ เอาแก่เมื่อหน้าแหละแก่มาส่งฮอดเฮือนจึงมา
บ่
เมื่อหรือเมื่อฮะจะมาพื้พื้นมาเลย เขาบอกว่าเอาไปถิ่มไว้หั่นแม่เกี้ยวนะรถสาวจอยนั่นเขาสิแก่เมื่อฮะว่า ผู้บ่าวก็บ่ยอมมาส่งฮอดเฮือนไปจังมาพื้น ถึงใจ
เต็มใจไปแล้ว
ยอมเด้อยอมมาไก่ให้ได้เด้ โอ้ยสิบบาทขายได้เดี๋ยวก็หนากันได้นี่ แล้วได้ดีกว่า แพงมากไก่ว่าแม่นี่
มาจะใส่
พออยู่บ้านน้ำโป่ง
นี่
น้องหัวท่าอยู่น้องหัวท่า
น้องบัวถาผม
อืม
แม่ขามาไกลอะไรซะแล้ว
บ่ มีสี่ห้าร้อยเรื่องขอโทษที่ข้าในหันเบิด
โอ้ยร้านเปิดจะมาหายแถวบ้าน
แซ่บขนาดพี่น้อง
เงินดอกจะบ่มี
กินแล้วบ่ให้ซุ่มให้เสียง
เบิ่งปั้นไปเบิ่งกันเด้อ
มันคงหน่วยหนึ่ง คือหน่อยแท้ตัวเอง
ทอดอยู่
เอ้า เกี่ยวกันบ่อน ข้าวไปพุ่น
ปิดแล้วว่าสิมากินอันนี้
แซ่บๆพี่น้อง ฝีมือสาวจ่อย
มันกินบ่อิ่มแถน้ำก็ตำอันนี้อีก
ไป
ยิ้ม
ตำข้าวปุ้นอัน
เออแต่มันเพราะว่าขอโทษน้ำค้างแล้วเขาซื้อบ้านอื่นท่านผู้เจ้าเขาเลยมา ติดไปก็ได้ ขออนุญาตเข้าไปจ้า
อืม
บอสมากิน
คือแต่อันนี้เฮ้ย
<laughs> มันสุกโพด
โอ้ยพี่น้อง มันคือแตกแน่นี่พอวะ
ทำจริง บอย มึงไม่ใจหนึ่งลูกสิ
พี่น้อง
หนึ่งมาจำอิดมิเป็นน้ำแข็ง
ปานหอยหลอดเนาะ
หนึ่งมาบัตรสอง
ลูกชิ้นหอยหลอด
บัตรบัตร
โพดโพดแตก
มาลูกมา
ตุ้มเป๊ะไปเลย
มาไว้
มาลูกมา
เอา
เดี๋ยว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 แม่แม่จอยหนึ่งลูกศิษย์มาหน่อยลูก มากินเด้
น้องบอสพี่น้องให้อยากไปน้ำแม่
อ มากินเด้อลูกล่ะ
แม่ไล่สดให้เห็น
แซ่บเด้
ไปเที่ยวทะเล
อ ป้าแม่จอยหนึ่งนี่ลูกมาเด้อมาเด้อ เป็นคนบ่อย โอ้ยแซ่บลีมาเด้อเคยเถ่าเด้อ
มันเดินมันเดิน
อืม มื้อใดเด้สิเช้าหนาว
มาวน
อืมแซ่บขนาดมันลวกปาก
กินเพิ่มฮ้อนผ่อนเพิ่มเมาพี่น้อง
กล้องทำมาแจ่มนะวะ กล้องโดยแพงทำมาแจ่มนะเห็นทุกซอกทุกมุม เห็นทุกเส้นเลย
เป็นได้เลยสิไป
อ่า
ได้ดีเนาะ
มามาพี่น้อง
โอ้ ใจสอซ้ำ
ลูกชายสอเคยเฒ่ากันเลย
กินกิน
อยู่มาแต่ละมือบ่ได้สอได้ซน
มาขึ้นมา
อยู่ปลาเสาคนเหรออันนี้
ฟ้าเดี๋ยวก็ลืม
เป็นงานสาวแพงแหละเนาะ
อยู่แบบชิว
อืม
หาไหลสดให้น้องบอสเห็น
อืม
เห็นรถไหพี่น้องอยากไปเที่ยวทะเล
ๆกินลูกชิ้นบ่มากิน
น้ำแม่
เดี๋ยวแม่มาก็พาไป
ลูกชิ้น
กินลูกชิ้นแม่จ้อยอืมแม่จ้อยขึ้นหนึ่งงามแท้
เนี่ย มาคือน้ำแห้ง
นี่บ่เลือกเอาแตกๆนี่บ่ลูกเอาตัวใดเลือกเอา เออเอาตัวนี้บ่ <laughs> เอาตัวแตกนี่บ่ลูก
เป่าเป่าเอาตัวใด
เอาเปล่า
มันห่อนบ่
เอาบ่ เอาเอาห่อใส่ใบพัก เอามันห่อนบ่ลูก เอา
มาเถอะ
โอ้เอาใบพักห่อเลย
อ่าพี่น้อง
เป่าเด้อลูกเด้อ
เมื่อวานนี้เวลากันหลายแล้วพี่น้องเอ้ย
เป่าเด้อ
มาแพงกะสิขอจบคลิปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่มากินข้าวนำกันเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง
มามาพี่น้องมามัวแต่เว่าน้ำลูกน้ำหลาน
สบายดีสบายดีพี่น้อง
ดังปุ๊บเลย
กินข้าวตำบักหุ่งฝีมือสาวจ่อย พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง